วันนี้ครูกุ๊กมีปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนๆกลุ่มกุชินารายค่ะ จึงนำเสนอเมนูแดดเดียวทอดๆนะจ๊ะ มีอะไรบ้างคะ ปากน้ำแดดเดียวโคขุนจ้า ดูค่ะ ต้องทอดกรอบๆมานะคะ จะได้อร่อยๆจ้า ตามด้วยปลาช่อนนาแดดเดียวนมสดจ้า ปลาช่อนนาครูกุ๊กถอดก้างให้แล้วนะจ๊ะ ทานได้ความสบายใจได้เลยค่ะ ไม่มีก้างใหญ่ๆให้เลยจ้า ไม่มีก้างแข็งๆให้เลยนะจ๊ะ ดูค่ะ เคี้ยวอร่อยอร่อยจ้า เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กขอบอกค่ะ หรือว่าจะเอาไปฝากคนที่เรารักก็ได้นะจ๊ะ เก็บไว้ในตู้เย็นไม่เสียหายค่ะ ทอดปลาช่อนนาแดดเดียวถอดก้างจ้า ตามด้วยปากน้ำโคขุนแดดเดียวนมสดจ้า อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ